สวัสดีค่ะ อะไรนี่เรามางานอะไรเหรอคะนี่
เรามางานโรบินสัน
ไหนไหนเวทีเราอยู่ไหนลูกเวทีเราอยู่ไหน
นี่ไง นี่ไงเวทีหนูเป็นคนซื้อโรบินสันมันมา
เวทีเราอยู่ไหนลูก อ๋อหนูเป็นเจ้าของห้างใช่ไหมลูก วันนี้เรามาแสดงอยู่โรบินสันใช่ไหม
หนูเป็นเจ้าของห้างโรบินสันค่ะ
ไม่ใช่นะครับผมวันนี้เราไปทำการ
เพราะว่า
ไม่หนูเป็นเจ้าของร้านลูกชิ้นอยู่ข้างหน้า
แสดงที่
เพราะว่าหนูเป็นนักร้อง100 ล้านวิวค่ะ
วันแล้ว
เรามาทำการแสดงอยู่ที่อำเภอ
ฝากติดตามเพลงหนูด้วยค่ะสินตอนหน่อยค่ะ ตอนนี้กำลัง
ซีนต่อน้อยตอนนี้ 100,000แล้วนะ
4-6 หมื่น
ดีใจไหมหนูดีใจไหม
ครับผม คลิปนี้ลงคือ100,000แล้วแหละนะฮะ
คือหนูไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาด
เพราะวัน100,000อย่างนี้ก็เลิศสุดแล้วแล้วลูกเลิศสุดแล้ว
เออ
5 ชั่วโมง50,000
เท่าไหร่ลูก
ตอนนี้56,000
56,000แล้วตอนนี้ฝากติดตามเพลง
เดี๋ยวสักพักเราไปเดินโรบินสันออกมา60,000กว่าบอกเลย
ฝากติดตามเพลงน้องน้ำตาลวินเนอร์ด้วย
ขณะเขานั่งรถมายังบอกกี่ชั่วโมงนี่นี่ตอนเริ่มเบิ้งเท่าไหร่39,000ตอนนี้เราดูแรกๆอ่ะ 39,000
ตอนนี้ 57,000
ว้า
วันนี้เรามีงานอยู่ที่ ข้างสนามข้างสพจันประจันตคาม
แต่ว่าเรามาเร็วไง เรา
พอดีเราผ่านโรบินสันเนาะเราก็เลย
มีสตาร์บัคด้วยนะนี่
ผ่านโรบินสันบ้าง
เราจะตามบับ
แบบหรูไม่ไม่ไม่โอ้ยหรูใช่หรู
สตาร์บัคนี่แพงนะ แพงมากเลยนะ
อะไร
ก็คือ
แก้วละ200 กว่าบาทเลยนะพ่อซื้อกินดีกว่า
กินแค่ละ 100
น้ำตาลก็อยากกินอันนั้นเนาะ ที่เราซื้ออะไรนะที่เราซื้อแบบบัฟอะไรคืออะไรที่บัฟเออมันไม่มีขายเนาะเรียเนาะ
เอ้าเรามางานแต่ก่อนตรงนี้ไม่มีงานโรบินสันมีแต่โลตัส
หรอ
แสดงว่าสร้างยังไม่นาน
สร้างไม่นานแต่ว่ามันเป็นเก่า
ทำไมพื้นเก่าแล้ว
ที่มานานเบิ่งโอ้ที่มาบ่นานเก่าหรอก
<laughs> นะครับผม
เข้าไปมากมาเห็นหรือเปล่า
ว่าเราแวะโรบินสันก่อนเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้งาน10 กว่าโลนะครับห่างจากโรบินสัน10 กว่าโล
หนูไม่บอกพ่อ
วันนี้พาน้องน้ำตาลมาฉลองเพลงใหม่นะครับเพลงใหม่คลอดแล้ว
โอ้ยของคุณหาดี
ซีนต่อนน้อย
เท่าของเราเลยนี่เท่าของ
ซีนต่อนน้อย
โอ้ย อุ้ยเมื่อวานเนี่ย ซื้อชุดไปฝากพรุ่งนี้ ลืมบอกให้ อุ้ยเขาใส่อุ้ยมือเงินมีเตียงเขาไม่ได้เขาไม่มีเตียงใส่บ้าง
เอาหาชุด meeting ไงเรามาหาชุด meeting ไงเนี่ยสีแดงลูกสีแดง สีแดงไม่ดูสีแดง ไอชุดที่ว่าเป็นอะไรนะเป็น คริสต์มาสนะไหม
แค่เป็นคนมาใส่สีแดงชอบหมา
พรุ่งนี้ธีมสีแดงคริสต์มาสใช่ไหม
ก่อน เป็นเสื้ออะไรอะ
ฮะ
เสื้ออะไรวะ
เจ้าใส่คือแล้วนั่นนี่
ใส่กับอะไรอะ
ใส่แล้วมันเลย
ไม่มันใส่กับอะไรกางเกงขา
ใส่เกียงยิ่งเกียงอะไรเบิร์ด
กางเกงขาสั้นเหรอ
เกียงยิ่งก็ใส่ได้สั่นก็ใส่ได้
ไม่เอาดีกว่า
ลูกไม่ใช่ละ
นี่เด็ก
หนูรู้ก่อน
สรุปไม่อยากว่าสรุปลูกอยากมาหรือว่าแม่อยากมากันแน่
แม่
<laughs> แม่อยากมาเลย ครับผม โอ้ยได้อะไรแล้วเนาะขึ้นมาชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหุ้ยกระเป๋าเหรอลูก
กระเป๋าสาวกระเป๋าซื้อกระเป๋าอีกแล้ว
มันขาดนะคะอันนั้น
สาวกระเป๋า
หนูซื้อกระเป๋าเหรอ
ซิปมันขาดแล้วคือมันแก้ไข
แก้วสีเขียวคือเจ้าของจะรู้
โอ้ยมัน
สะพายกระเป๋าเหมือนเด็กนะลูกเหมือนเด็กนะ ถ้าแม่พายก็
เอาหนูเป็นเด็กเหรอ
แม่ถ้าแม่พายแบบนี้แม่ก็จะเหมือนเด็กแบบหนูเนี่ย
อ้าว
แต่นี่แม่พายแบบนี้แม่ก็เหมือนแม่
เพราะว่าแม่แก่ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้ต้องโดนกันแล้วแหละ
ที่พี่น้องลูกสาวคอยได้ยังคน
ไม่พูดอะไร
ได้เสื้อ
อะไร โพสเรื่องพ่อค่ะ
โพสเรื่องพ่อ
ไม่ได้โพส
<laughs> โพสอะไรอ่ะโพสเรื่องพ่อเรื่องอะไรอ่ะ
หมายว่าจะซื้อของขวัญให้แม่ไง
เหรอจริงเหรอ <laughs> วันคริสต์มาสของผู้ชายเป็นวันคริสต์มาสของผู้หญิงนะ
อะไร
วันคริสต์มาสของผู้หญิงจะเป็นวันคริสต์มาสของผู้ชายว่า ผู้ชายจะซื้ออะไรให้ผู้หญิง
อุ้ยอันนี้น่าจะดี
ก็ว่าเห็นซื้อให้ดอก
นะ
วีได้ไหมเนี่ย
ได้ลูกลองดูได้
เอาแล้ว
เอาลองแล้วต้องเอาแล้ว
อุ้ย
ไม่ลองแล้วไม่เอาก็ไม่ได้
ดีไหมนุ่ม นุ่มไหมลูกสาวกระเป๋า
อะไรเหรอเนี่ย
ลูกสาวสาวกระเป๋า
น้ำตาลอะไรนี่
ใช่ <laughs> ไม่ไปดูมั่ว
น้ำตาลนี่คืออะไร ที่ไปจุกเหรอ ทำไมเป็นลายแบบนี้
ใช
อะไรลูก่ แตงโม
ทำไมมันจะเป็นลายแบบนี้
อ๋อที่นี่พ่อรู้เลยมันคือที่ปิดตา
โอ๊ย
หนูลองปิดดีไหม
แตงโมแตงโมที่ปิดตาทำให้ขอบตาดำใช่ไหม
ทำไมจะเป็นลายแบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ
<laughs>
แต่มันไม่มีให้แล้วค่ะ
วันนี้เรามีงานอยู่อำเภอประจันตคามนะ
แผ่นเจ
โอ้ย
ครับพี่น้อง
ล
ที่แปะตาแม่มัว
น่าเห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยพ่อพูดถูก
แผ่นเจลสตรอเบอรี่แพ็คคู่สำหรับใช้แปะตา
แล้วมันก็ใช่
แปะให้มันเย็นเหรอ
เดี๋ยว ฉันบอกแล้วไง ฉันบอกแล้วไงฉันอะ
ขอซื้อหน่อยสิ เอาไปแปะตา
ก็เชื่อเขาไปจ่ายตังค์
ให้มันเย็นอ่ะใช่ไหม
เวลานอนอ่ะ
ซื้อกระเป๋ากันหน้าไปใส่เครื่องสำอาง
เศร้าเศร้าพ่อ
โบไปซื้อเครื่องสำอางซื้อ้
เอ ย
<laughs>
ซื้อกระเป๋า
ว่านะผู้หญิงมันก็เป็นอย่างเงี้ย
จ้าลูกพ่อไม่ว่าหรอกลูก
เออ ไม่ชินเหรอ
มินิโมโนคืออะไรอ่ะมินิโมโน
ใครไปกับหนูจนเบื่อน่ะเอาดีๆหนูยืนอยู่อย่างเงี้ยประมาณชั่วโมง
ไม่พ่อไม่เบื่อหรอกพ่อก็พาแม่ไปอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
พ่อไม่เบื่อเพราะว่าไปกับแม่ยิ่งนานกว่าหนูอีก
หนูซื้อเร็วกว่าแม่อีกนะ แม่ไม่ซื้อนะแม่เดินดูไปก่อนนะ8 รอบแม่ก็กลับมาซื้อ
อ๋อพ่อต้องเลือกก่อนสิ เป็นไร
อะไรคะอะไรคะ มามุงอะไรกันตรงนี้ผ้าห่มเหรอ
วิหนาดิอยู่เด้เอาว่าเขาจะผืน
แล้วแต่เอาจ้า
แต่ว่าเขามีสองผืนเลย นาก็นาซ้ำผืนนั่นที่แม่เอามาเลย
ไอ้ของห้าง
เอาแต่ว่ามันนุ่มกว่าของแม่
แพงนั่นแหละ เอาไหม
เอาหนูเอาสีใดนั่นบ่เลือกเลยติจับเอาเลยติ
ก็สีแมวไง
เฮ้ยหนูเอาไปเหรอลูก
ตัวนี้เหรอ
ใช่
เออสวยอยู่
หนูซื้อง่ายเกินไปแล้ว ไม่ยอมไม่ซื้อได้ขนาดนั้นนะไม่อยากจะเลือกก่อนสัก10
เอา
รอบ
โอ้
แล้วก็ค่อยกลับมาซื้อ
ง่ายไง
บางที่แหละลูกได้แล้วแบงค์เพื่อนท่านได้อยู่ แม่งเลือกอยู่ ใจเฮ้ย
เราเอาไหม
ไม่เอาเรามีเยอะแล้วลูก
มันสวยไง แต่ว่าเขาเอาแต่ว่ารอบนี้เขามาสามผืนแล้วไม่หมองใส่เนาะบ่เอาดีกว่าไป
เรามีเยอะนะลูกเรานะ จ้าพอแล้วจ้าลูกไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้วลูกไปจ่ายตังค์แล้วนู่น
ลูกก่อนไปใส่หรือเปล่า
ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายเงินแล้วพุ่น
ซื้อกระโปรงแม่มาสิ
อะไรลูกอะไร
ขากันยาวเหรอ
ไหน ปรับได้ลูกปรับได้ สาวซื้อกระเป๋า หนูเลือกไหมเนี่ยหนูว่าหรือหนูไปเห็นปุ๊บหนูถูกใจหนูก็เอาเลย
หนูชอบสีนี้
หนูดูข้างหลังดูอะไรมันขาดอะไรไม่รู้หนูเช็คดูยัง
บ่จับได้ก็พายเอาโหลดค่ะ
เช็คดูลูกเช็คของหนูด้วย
บ่ได้เป็นคนสิไปเบิ่งเบิดซุหม้องปานนั้น
ซิปมันรูดได้ไหมอะไรเงี้ยหนูดูยังลูก ลูกข่อยเบิ่งเลยลูกข่อย
เจ้าคิดว่าลูกเจ้าสิเป็นคนไปเบิ่งเบิดซุหม้อง
เบิ่งกันดูย่อๆเบิ่งซิปเบิ่งยังดูซิปมันรูดได้ไหมเรายังไม่ออกจากห้างเลย
ดูซิดูหรือยัง
ไม่อะ
นี่สุ ข้างในเป็นไงขาดอุ้ยมันแถมเลยนะข้างในอ่ะ
แถมจังใด
เหรอนึกว่าเขาแถมไม้แขวนผ้าด้วย
หนูขโมยมา
อุ้ย ตาบอก
โอเค
ขโมยนะคะเราขโมยเอามาซื้อมา
โอเคจ้า ไปกันไปกัน พาลูกมาซื้อเสื้อผ้านะครับแต่แม่ได้ใช่ไหม
แม่ก็อยากมานะเนี่ยลูกสาวคอยโทรมาแล้วอะไรลูก
ลูกโทรมา
ก็อยู่เนี่ยแหละแรงเลอร์นี่แหละ
แรงเลอร์แรงเลอร์ลูกแรงเลอร์
ใกล้ๆวัดสัน
ใกล้นิยมนี่
ใกล้ๆนิยมนี่ลูกนิยมนี่นิยมนี่ แม่อยู่แรงเลอร์ เอาไหนหนูหันมา หนูอยู่ไหน
<laughs>
หนูได้อยู่วัดสันไหมล่ะ
ฝั่งเสื้อผ้ายีนนะลูกฝั่งยีนฝั่งแม็กอ่ะ
หนูอยู่วัดสัน เอานิยมไหน นิยมข้างหน้าเหรอ นี่
<laughs> สาวนำหาแม่
มันอยู่นิยมข้างหน้าหุ่นแม่อยู่นิยมพี่แล้วก็ว่าเห็นกันเนี่ยแม่อยู่นิยมนี่
อ๋อ นี่ไง70หนูไม่ซื้อเหรอเนี่ยกางเกง70นะ
เสื้อ70 บาทเหรอ
70 บาท
หนู
70%
แม่เอาแล้วตอนนี้
โอ้หนู เกงยีนเหรอขาเดฟไม่ค่อยไม่สวยหนูไม่ชอบใส่ขาเดฟ
แรงเลอร์แรงเลอร์
น้องเกงอะไรอ่ะ
เอ๊ไหน
ไหน
ไหนไหน
ด่างามค่ะใส่สูงเนี่ยนี่
เออหนูใส่สวยนะลูก
ไม่แต่มันอ้วนมากไม่
ไม่อ้วนหนูเป็นคนมีก้นนะลูกดีแล้วใส่อย่างเงี้ยสวย
ไม่เอาแบบนี้แหละ ผู้หญิงอยากมีก้นเห็นไหมแม่ใส่ไม่มีก้นไม่สวย
ลดขาอีกนิดนึงแล้วกันหนูจะลดจริง
สวยสวย
ไม่ลดหรอก
ๆแต่ว่าตอนนี้หนูไปลองอีกตัวหนึ่งก็ได้
เอาตัวนี้แหละ
นะอะไรนะ
ตัวนี้เอาแต่ว่ามันแถมหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง ลูกสาวพาลูกสาวมาช้อปปิ้ง
ไม่ใช่พาหรอกเราไปงานไงเราแวะ
นั่นแหละแม่บอกแล้วเห็นไหม
สวยตัวนี้สวยพ่อบอกแล้ว
เออไม่เต็มแม้
<laughs>
คนอย่างมาด่างามแบบ มิแต่ว่าแม่หนูไม่อยากได้ตูดแบบนี้ก็เลยบอกว่าหนูอะจงภูมิใจทุกคนเขาอยากได้ตูดเหมือนหนูแม่ยังอยากได้เลยกันเลยว่า เวลาขึ้นเวทีมักเบิ่งดากลูกเวลาลูกเต้นมันงามแหมแล้วก็ลูกก็บอกว่าบ่มักดากเจ้าของ แต่ว่าแม่น่ะมักตูดแบบนั้นค่ะ
จ้ามาจ้าเล็บทางนี้ลูกเล็บทางนี้
ไหนเราเท่า
ทางนี้
ใช่ไหมเนี่ยแม่อยู่บอกว่าไปทางผมบ่อ้วน เอาอ้วนรถเท่าทั้งคุณ
พ่อหลงพ่อหลงเศร้า
เสื้อผ้าเราไปดูเสื้อสีแดงกันไหมไปดูไปกวนไปนึง
อ่ะเอาไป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 ดูไปดู
ชุดสีแดง
มึงที่ไหนพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งแม่ก็ลูกซื้ออย่างนี้
เออหลายอย่างหลายมาก
เดี๋ยวไปเบิ่งเสื้อสีแดงแป๊บนึง
โอเคจ้าเราจะไปงานกันแล้วเรามานี่นานนานมากๆแล้วเนี่ย
พาลูกมาแม่ไม่ได้อะไรเลย
จ้า ได้ของเยอะนี่ไงนี่ไง ของลูกกันเนี่ย
หนูได้จริงเหรอขอโทษน้องนะล่าสุดพอผ้าหลงทางไปทางพุ่นค่ะ ไปทางพุ่นอย่างเดินจอดรถจอดของอยู่นี่
โอเคจ้าเจอกันจ้าคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
ยอดวิวจะถึงแสนแล้วนะคะไปติดตามเพลงลูกสาวด้วย
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังทางหลวงแผ่นดินหมายเลข